กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับ HacLiT กันอีกแล้วนะครับผมสวัสดีมาแปลกหน่อยนะวันนี้เรามาในมุมมองที่แบบ ต่างออกไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมตื่นเต้นไม่ได้อัดอะไรแบบนี้มานานนะครับก็วันนี้เนี่ยก็จะพามาอัปเดตโต๊ะคอมแล้วก็อุปกรณ์เครื่องคอมต่างๆนะครับสเปคคอมอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะพามาอัปเดตในคลิปนี้กันนะครับผมสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับก็ผมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่ต้องบอกเลยว่าเยอะนะครับมีเรียนจบอะไรด้วยนะครับแล้วก็ตัวเองต้อง active มากยิ่งขึ้นนะครับทำอะไรเนี่ยต้องให้มันอ่าทำงานได้ดียิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูโต๊ะคอมกันเลยไหมนะเออเดี๋ยวมาดูโต๊ะคอมกันก่อนเลยโต๊ะคอมนะครับก็คร่าวๆเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดนี่เป็นคีย์บอร์ดผมเปลี่ยนเป็นไซส์มินิแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าแค่ฝ่ามือเดียวแบบโอ้เล็กมากนะครับเล็กมากแล้วก็เจ้าตัวอันก่อนเนี่ยก็จะใหญ่ประมาณนี้ความต่าง ต่างมากเลยนะคือด้วยความที่มันเป็นคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไซส์มินิแบบนี้นะครับก็ผมค่อนข้างชอบนะครับอยากอยากใช้อะไรแบบนี้มานานแล้วตอนแรกจะเป็นตอนแรกที่ผมเคยดูนะมันจะเป็นแค่ครึ่งซี่ซี่ฝั่งนี้พอจะเอามาเล่นเกมอย่างเดียวแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเอาไว้ทำงานพิมพ์งานอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ไปไปมาๆเอาตัวนี้ดีกว่าเพราะเราจะได้แบบครบเครื่องในตัวเดียวเลยนะครับก็เป็นเจ้าคีย์บอร์ดของ Tsunami นะครับผม เอ็ม เค หกหนึ่ง นั่นเองนะเป็น Red Switch นะครับก็ จะได้เปลี่ยนแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็น Optical Switch ก็คือกดแบบเสียงเหมือนเสมือนเสมือนแบบมีเป็น Mechanical นะครับเหมือน Blue Switch อะไรพวกนั้นนะเออแต่อันนี้ให้สัมผัส คล้ายๆเฉยๆนะครับไม่ได้เป็น Blue Switch แต่อย่างไรหรือเป็น Red Switch แต่อย่างไรนะครับผมอันนี้ก็จะไอตัวคีย์บอร์ดมินิเนี่ยก็จะเป็น อ่าของ อ่ามันจะเป็น Red Switch นะครับผมก็ดูตรงนี้ได้เห็นไหม เห็นไหม อ่าเป็น Red Switch แล้วก็ <laughs> พูดหน่อยแล้วก็เจ้าตัวไอ้ Signo เนี่ยผมเคยทำพังไปรอบหนึ่งพอน้ำเข้านะครับมันบอกว่าล้างมันบอกว่ากันน้ำไอเราก็เลยซัดเลยล้างน้ำนะครับกลายเป็นว่าต้องมานั่งซ่อมนะครับก็ทำให้มันมีปุ่มค้างไปบ้างนะในจังหวะกดที่แบบกดหนึ่ง สอง สามเลยประมาณตรงนี้แล้วก็มีกดปุ่มตรงอื่นนะครับบางปุ่มก็กดไม่ค่อยจะติดหรือมันทำงานไม่พร้อมกันอะไรประมาณนั้นเนาะเออโอเคต่อไปเรามาดูตัวคอมกันมามานะครับคอมก็จะเป็นประมาณ นี้ นะ นี่ แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็จะมีไมค์นะครับไมค์ก็จะเป็นของอะไรอะ Maono นะเออ Maono เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาค่อยอัปเดตอีกทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้า จอต่างๆนะครับไซส์สองจอแล้วก็จอนี้เนี่ยไอจอที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เห็น ถ้ามองดีๆเนี่ยมันจะมีฝ้าอยู่ใช่ไหมเนี่ยถ้ามองทางด้านเนี้ยในหน้าในหน้าจอที่ทุกคนเห็นก็คือมันจะมีฝ้านิดนึงนะครับนะมันก็จะเป็นบ่งบอกว่ากำลังจะพังแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้หน้าจอนี้จะพังเมื่อไหร่นะครับแต่ผมก็ยังใช้มาเรื่อยๆนะเออยังใช้มาเรื่อยๆ และหน้าจอนี้ก็อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับก็อันนี้น่าจะใช้ยาวเลยนะครับ นะสำหรับไอ้หน้าจอนี้ก็กี่ปีแล้วนะ ตั้งแต่ปสามตอนนี้ก็น่าจะเก้าปีแล้วนะเนี่ยหน้าจอเนี้ยเก้าปีแล้วเออโหนานมากนะ เออแล้วก็อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดนี่คีย์บอร์ดผมก็จะเป็นกดแบบ แสงมันไวนะ อ่ากดแบบเนี้ยเออแล้วแสงขึ้นนะครับจะได้ไม่น่ารำคาญ แล้วก็เมาส์ก็จะเป็นของ Namvo ซึ่งอันนี้ยืมน้องมานะครับปกติใช้ของ Signo มันอ่าจะอยู่ตรงด้านนี้อ่ะนี่คือรูปทรงเมาส์ผมชอบนะครับชอบรูปทรงที่มันเป็นแบบนี้เห็นไหมเออมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มันกดเนี่ยมันกดค่อนข้างนิ่มนะครับแต่เจ้าอันเนี้ยมันกดค่อนข้างแข็งแล้วไม่ชินมือด้วย ก็อาจจะต้องไปหาตัวที่คล้ายๆแบบนี้นะครับเพราะตอนนี้ Signo มันก็ไม่ทำขายแล้วเอาอีกแล้วอ่ะคือตอนแรกก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาแล้วก็มันไม่ทำขายก็ต้องอัปเกรดขึ้นมาใหม่เป็นตัวนี้แล้วก็พอตัวนี้เข้ามือ ไม่ทำขายมันเหมือนแบบไม่ขายแล้วอ่ะเออแล้วก็เปลี่ยนเป็น ตัวอื่นแทนนะครับเป็นไวเลสด้วยนะเออจะบ้าตายโอเคข้างหลัง ไม่ออกไปก่อนข้างหลังนะครับก็จะมีเป็นอันนี้อ่าสองชั้นนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นของเพื่อนนะครับเป็นของของเพื่อนนะฮะอันนี้จะเป็นของที่เพื่อนให้มาตอนวันจบอะไรประมาณนั้นก็จะมีความทรงจำดีๆนะครับผมอ่ะอันนี้ให้ดูได้อยู่นี่จะเป็นแบบนี้เพื่อนทำมาให้เป็นรูปโพลารอยด์อะไรประมาณนั้นนะก็จะมี congratulation อะไรประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับอันนี้จะผมเอามาใส่เป็นกระเป๋าตังค์นะครับเพราะจะได้หาง่ายหน่อยแล้วก็อันนี้จะเป็นอ่าเป็น Samsung Watch นะครับอันนี้อะไรสักอย่างอ่ามันเป็นพวกแบบสปอร์ตเออออกกำลังกายนะครับแล้วก็ข้างบนเหมือนเดิมก็จะเป็นพวกหนังสือ การ์ตูนที่ผมเคยอ่าผมซื้อมานะครับแล้วก็จะมีเออพวกหนังสือการ์ตูนเนี่ยแหละนะครับแล้วก็อันนี้หนังสือการ์ตูนอีก Spy Fam นะครับซีซั่นนี้กำลังมาเลยนะนะครับก็ทั้งโต๊ะก็น่าจะมีประมาณนี้โอเคต่อไป เข้ามาสู่ส่วนสำคัญของสเปคคอมนะครับที่ผมว่าใครหลายคนอาจจะรออยู่นะก็มาดูกันนะครับผมสำหรับคอมนะครับคอมเครื่องนี้เนี่ย ตกมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาท นะครับ เฉพาะคอมไม่รวมคีย์บอร์ด ไม่รวมเมาส์ ไม่รวมไมโครโฟน ไม่รวมอะไรเลย คอมเครื่องเดียวประกอบด้วยตัวเองด้วยนะครับ ก็ เพื่อนๆที่รู้จักผมนะครับ แล้วก็หรือน้องๆเนี่ยที่รู้จักอยากประกอบคอมอะไรนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวช่วยประกอบให้นะครับ ส่วน งบเรื่อง ประมาณหรือเอาไปทำงานอะไรเนี่ยทักมาได้นะครับ พอจะช่วยจัดหาพอช่วยแบบจัดสเปคอะไรได้อยู่นะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความรู้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากของตัวใหญ่กันเลยแล้วกันนะครับ เจ้า power supply นะครับ ตัวไฟเลี้ยงที่จะส่งต่อไปให้กับทุกๆอย่างครับ อันนี้เป็น power supply number นะครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาท นั่นเองครับ อันนี้จะเป็นตัว หกร้อยห้าสิบ วัตต์เนาะ เออ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทั้งเครื่องเนี่ยใช้เท่าไหร่ ก็ซื้อมาก่อน หกร้อยห้าสิบ ต่อมาก็จะเป็น อ่า เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับผม ก็จะเป็น N R ดับเบิลยู ดี Green นะครับ ก็เป็น อ่า เอส เอ็น สามห้าศูนย์ นะครับ ก็อัปโหลด อ่า read มันอ่านอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย เมกะไบต์นะครับผม ก็ค่อนข้างไวมาก แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นของ Kingston เอส เอส ดี นะครับ แบบ SATA นะ ก็จะ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ในเครื่องนะครับ แล้วก็จะมี ดับเบิลยู ดี อ่า ดับเบิลยู ดี อะไรวะ D Blue นะครับ Hard Disk ดับเบิลยู ดี Blue หนึ่ง เทราไบต์นะครับผม อันนี้ เอส เอส ดี นี่ก็ หนึ่ง เทราไบต์นะครับผม รวมๆก็ สองพันสองร้อย ประมาณ สองพันสองร้อย ก็ สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อย อะไร เออ สองพันหนึ่งร้อย ความจำทั้งหมด ต่อมา ต่อมาเป็นเจ้าแรม Kingston นะครับ ตอนแรกก็ต้องบอกก่อนเลยว่าแรมตัวนี้นี่มีเรื่องราวนะครับ เป็น เป็นแรมตัวแรกเลยนะที่มีเรื่องราวที่เรารู้สึกแบบไอ้คนขายมันจี้ให้ซื้อก็เอา เอาวะ เพราะปกติผมไม่เคยเห็นคนขายไหนแบบจี้ซื้ออะไรคืออยากได้ตัวเนี้ยก็เอาไปดิ เออ นะครับ แต่คนนี้นะครับก็บอกว่า ราคาเนี่ยมันห่างจากกันนิดเดียวก็ประมาณ ห้าสิบ บาทเนาะ ก็แรมตัวนี้เนี่ยจะเป็นแรม อาร์ จี บี นะครับผม เป็นของ Kingston อ่า HyperX Fury นะครับผม เป็น Fury Beast ด้วยนะครับ มี อาร์ จี บี ในตัวนะครับผม ตอนแรกจะเป็นของ Kingston เนี่ยแหละ แต่ไม่มี อาร์ จี บี นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเพิ่มมาประมาณ ห้าสิบ บาท แล้วก็จัดเลย ก็ราคาแรมตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เอ้ย ไอ้ ดับเบิลยู ดี Green เรายังไม่ได้พูดเนาะ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับผม นะ ก็รวมๆแล้วก็ ห้าพัน กว่าบาท แล้วก็จะมีไอ้ฮาร์ดดิสก์ที่เหลือนี่ก็ไม่รู้เท่าไหร่ ประมาณ พัน สองพัน หรือมั้งจำไม่ได้นะครับ ไอ้พวกนั้นจำไม่ได้ แต่ถ้าจำได้เนี่ย น่าจะ สองหมื่นห้าพัน ขึ้น อันนี้น่าจะ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นนะ เพราะมันจะมีตัวนั้นด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเจ้าเมนบอร์ดนะครับผม เมนบอร์ดนี่ต้องบอกว่า Exclusive มากเลยนะครับ เป็นของ Gigabyte นั่นเองนะครับผม แบรนด์ Aorus เป็น เอ้ย มันของ Gigabyte แหละนะครับ ทำ Gigabyte แล้วก็มันจะเป็น Aorus อีกทีหนึ่ง ผมก็ไม่รู้จะพูดไง ก็ไม่รู้เรื่องเมนบอร์ดด้วยนะ แต่รู้ว่า พอจะจัดสเปคให้ได้อยู่แต่เรื่องเมนบอร์ดนี้ก็บางทีก็ไม่ได้รู้นะครับ ตามไม่ทันเหมือนกันนะ เพราะมันออกมาเยอะมากไวมากเลยแต่ละปีเนี่ยแบบวู้ไวมากนะครับเมนบอร์ดตัวนี้ครับเป็นเมนบอร์ด Aorus B ห้าหกศูนย์ เอ็ม นะครับ เป็น เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ เนาะ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ ก็ประมาณครึ่งหนึ่งของคอมก็ไม่ค่อยใหญ่มากก็ประมาณเนี้ยนะประมาณนี้เออประมาณเนี้ยซึ่งถ้ามันเป็น เอ ที เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะอาจจะยาวมานี้ประมาณนี้ แล้วก็อาจจะใส่การ์ดจออะไรได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ อันนี้อันนี้มันใส่การ์ดจอได้ประมาณตัวสองตัวละมั้งนะน่าน่าจะใช่ประมาณนั้นนะ แล้วก็อันนี้เป็น สองจุดห้า จี ด้วยนะ สายแลนเนี่ย ก็ทำให้ผมโหลดเกมไวขึ้นกว่าเดิมมากกว่าเมนบอร์ดตัวเก่ามาก มากโขเลย พอเมนบอร์ดมันดีขนาดนี้ ซี พี ยู มันก็ต้องดีถูกต้องไหมนะครับผม ซี พี ยู เป็นของ Intel Core ไอ ห้า หนึ่ง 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 สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม เป็นมีการ์ดจอในตัวนะครับผม ไม่ใช่ตัว F นะ ถ้าตัว F เนี่ยมันไม่มีการ์ดจอในตัวนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ตัว K ด้วย ตัว K มันเป็นตัว Unlock ซึ่งจะแพงไปกว่านี้อีกนะครับ อันนี้เป็น ไอ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม เป็น Gen สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าแรงนะครับ ประมาณ สี่จุดสี่จุดสี่ อ่า สี่จุดสี่ เฮิร์ตซ์ ปะอ่า ประมาณน่าจะ สี่จุดสี่ เฮิร์ตซ์ มั้ง อ่า สี่จุดสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับ ก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว อีกอันนึงก็จะเป็นการ์ดจอ อ่า GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เอฟ เอส ไอ Aero นะครับผม อันนี้ตัวนี้ประมาณ ห้าพัน มั้งที่ตอนนั้นมาซื้อซื้อมานะครับ ก็ตอนนั้นซื้อตอนมสามนะครับ ตอนนี้ก็ราคาพุ่งไป เจ็ดพัน แปดพัน อะไรนะ ก็ถือว่าโชคดีที่เราตอนนั้นตัดสินใจซื้อการ์ดจอก่อน เพราะเรารู้สึกว่าการ์ดจอเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็เลยซื้อไว้ก่อน ก็ตอนนั้นเสียไปเลย น่าจะ ห้าพัน รวมทั้งสิ้นทั้งหมดเครื่องคอมตรงนี้ไม่รวมเคส ราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนั่นเองนะครับผม ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ราวๆนี้ ณ ปัจจุบันนะครับผม ใครอยากซื้อนะครับ ก็ของ สี่ อย่างที่ผมซื้อมานะครับ จากร้านเดียวกัน อ่า ยกเว้น power supply power supply ซื้อนอก ซึ่งก็น่าจะถูก ก็น่าจะถูกแหละนะ ก็ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ซื้อผมซื้อมาจากร้านแอด แอด แอดหนึ่งนะ แอด แอดเดียวเนี่ยนะครับ สีฟ้าเนี่ย แอดเดียวเลยนะ ก็ใครอยากซื้อก็ไปสามารถซื้อตามมาได้นะครับ เพราะตอนนี้ ซี พี ยู เนี่ยราคามันขึ้นแล้ว ก็ต้องรีบซื้อกันหน่อยนะครับ โอเค น่าจะหมดเพียงเท่านี้ละ มีอะไรอีกไหม ไม่มีละ คือฟ้า ไม่ให้เห็นแบรนด์ โอเค โอเค น่าจะหมดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็เก้าอี้เป็นเก้าอี้หมุนธรรมดา ไม่ใช่เกมนี้ ไม่มีตังค์หมดแล้ว โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอใหม่กับเกมหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเกมอะไร เพราะตอนนี้เนี่ยคอมก็ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็สเปคค่อนข้างสูงเลยทีเดียว อัดอะไรลื่นไหล stream ลื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอใหม่ครั้งหน้านะครับ ว่าจะลงเกมอะไร หรือจะอ่า cast เกมอะไรนะครับผม แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน วู้